ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมจูนนะครับอยู่ในช่องที่ดินวิวสวยวิวภูเขาล้อมรอบนะครับ วันนี้นะครับผมมีโฉนดสวยๆนำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ อ่าโฉนดทั้งสองแปลงนี้นะครับจะมีจำนวนเนื้อที่อยู่ที่สิบแปดไร่หนึ่งงานแปดตารางวานะครับและอีกหนึ่งโฉนดนะครับก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่สิบแปดไร่หนึ่งงานยี่สิบตารางวาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โฉนดทั้งสองแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าหนึ่งแปลงก็จะติดถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับผมอ่าจะติดตรงที่มุมอ่ามุมแปลงนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเปิดเป็นทางสาธารณะไปแล้วนะแปลงที่ดินของเราที่จะขายนะครับคือแปลงนี้แล้วก็เป็นแปลงนี้นะครับผมอ่าซึ่งต่อกันไปเลย จะมีจำนวนเนื้อที่รวมทั้งหมดอยู่ที่สามสิบหกไร่สองงานยี่สิบแปดตารางวานะครับ ตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับเพราะว่าจะเชื่อมต่อที่ดินแปลงนี้นะครับผมแปลงที่จะขายอ่าแล้วก็แปลงต่อไปนี้นะครับผม ส่วนทางด้านหลังนะครับท่านผู้ชมอ่าจะมีทางสาธารณะเข้าอีกหนึ่งเส้นนะครับซึ่งอยู่ตรงมุมนี้นะครับผมอ่าก็จะเข้าอ่าตามทางสาธารณะเข้าไปจะอยู่ทางด้านหลังแปลงที่ดินนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นทางสาธารณะ ตลอดทั้งแนวเลยนะครับผมที่เข้าได้ส่วนทางด้านหน้าก็เข้าได้นะครับผมก็จะเข้าตรงมุมนี้ซึ่งตรงนี้จะเป็นทางสาธารณะที่เปิดกันไว้อ่าแปลงนี้ก็เป็นส่วนต่างหากแปลงนี้เขาก็ฝังเสาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ย อ่าเขาฝังเสากันเขตกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ อ่าตรงนี้เขาก็ฝังเสากันเขตกันหมดแล้วนะครับ อ่านี่นะครับอ่าตรงนี้ก็จะการเขตกันเรียบร้อยหมดนะฮะเนี่ย อ่าตรงนี้ก็มีเสาการเขตหมด อ่าตรงนี้เป็นทางเข้าของที่ดินแปลงนี้นะครับผมอ่าซึ่งเป็นทางสาธารณะ ส่วนไฟฟ้าประปานะครับในฝั่งทางด้านนี้นะครับก็จะมีระยะทางประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับจะห่างจากหน้าแปลงนะครับเพราะอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้ก็จะมีไฟฟ้าประปาก็อยู่ระยะเดียวกันนะครับผมเพราะจะมีหมู่บ้านอยู่นะครับบริเวณนี้จะมีหมู่บ้านอยู่ไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้นี่เอง อ่ามันจะเชื่อมต่อติดกันอยู่แล้วนะครับผมอ่าตรงนี้ก็ประมาณ อ่าสองร้อยเมตรนะครับผมอ่าไฟฟ้าประปาอยู่มุมนี้อีกมุมหนึ่ง หน้าแปลงที่ดินของเราจะมีระยะห่างจากอำเภอเนินขามอยู่ที่ยี่สิบกิโลเมตรนะครับและจะห่างจากจัง และจะห่างจากจังหวัดชัยนาทอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ แล้วจะมีระยะห่างจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรนะครับผม รูปแปลงที่ดินของเรานะครับอ่าจะได้รูปแปลงที่สวยงามนะครับผมอ่าจะได้เกือบเกือบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับทั้งสองแปลงถ้าประกบกันนะครับผม ที่ดินทั้งสองแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมทางเจ้าของได้เสนอขายไร่ละ แปดหมื่นห้าพัน บาทหรือท่านผู้ชมนะครับอ่าอยากต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงผมยินดีนำพามาต่อรองกันนะครับผม ปัจจุบันนี้นะครับทางเจ้าของนะครับได้ทำการปลูกอ้อยโรงงานไว้แล้วก็ทำมันสำปะหลังไว้นะครับผม ในเรื่องวิวภูเขานะครับทั้งสองแปลงนี้นะครับมองภูเขาได้ชัดเจนมากนะครับรอบด้านเลยนะครับนี่ นี่เลยเป็นวิวภูเขาหมดนะครับ มองเห็นชัดเจนหมดเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นอ่าที่โล่งแจ้งเป็นวิวเปิดนะครับ นี่นะครับมองเป็นวิวภูเขาได้หมด และที่สำคัญตรงนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมด้วยนะครับระดับน้ำทะเลของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่แปดสิบเมตรนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังอมองหาที่ดิน เพื่อทำประโยชน์นะครับผมตรงนี้นะครับสามสิบกว่าไร่นี่ก็เป็นเนื้อที่ที่ไม่มากนะครับผมและที่สำคัญราคาก็ไม่แพงนะครับผม แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือมาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ถนนเข้าออกได้สะดวกนะครับเข้าได้ทั้งสองทางนะครับตรงนี้ สนใจก็ทักถามตามเบอร์โทรด้านบนนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับผมข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีนะครับผม